สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สไตล์การตกแต่งรถ custom ที่เรียกว่า Bobber นั้น มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้ว คาดการณ์กันว่าเกิดจากพวกทหารที่กลับมาจากสงครามโลกที่ยุโรป ไปเอามอเตอร์ไซค์ไอ้กันคันโตๆหนักๆมาทำให้เบาลง เหมือนของยุโรปเขา ซึ่งก็ทำกันง่ายๆ โดยการเอาบังโคลนหน้าออก ตัดบังโคลนหลังให้กุดหรือเปลี่ยนให้เล็กลง โดยทั่วไปแล้ว Bobber จะไม่มีการโมเฟรม จะเป็นการใช้เฟรมเดิมมาทำครับ ต่างจาก chopper ที่มักจะมีการตัดแต่งเฟรม และ Bobber มักจะไม่ค่อยมีชิ้นงานโครเมียม Bobber จะถือคติ minimalist คือมีน้อยๆเข้าไว้ อะไรไม่จำเป็นกูถอด และมักจะไม่เน้นของแพงหูฉี่แบบพวก custom ทั้งคันนะครับ อะไหล่มือสอง ของทำเอง ของเก่าเอามาบูรณะ ส่วนล้อนั้นจะเป็นล้อเล็กหรือล้อใหญ่ ก็แล้วแต่ความชอบของผู้ขับขี่ และในวันนี้เราก็ได้นำไอเดียการแต่งรถสไตล์ Bobber มาให้ชมกันครับ เผื่อใครสนใจอยากแต่งรถตัวเองให้ดูเท่ในสไตล์นี้กัน ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ